ทุกคนมา,าัสดีค่ะิมาแนน้ำงานคือเกาเดอร์สำหรับไรท,ทีกำลังสองหาวียองเหตุงานทำอยู่ในประเทศไทยเห็ <c oughs> นหน้าก่อยแล้วคือเห็นหน้านานเดอ้อทุกคนว <c oughs> ันนี้มีขามาทั้งสีงานเลยสำหรับไรทีอยากได้งานแม่บ้านผีเลี้ยงนอ้องเนาะมาฟังกันเลยว่าซิมีแถวใดแด้งานที่หนึ่งี่เป็นงานผีเลี้ยงนอยอง้องโดยเฉพาะเงินเดือนนี่แมนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทบอนหิตเวียกมีแมนอยู่พะยาไทยในบ้านมีกันสีคนบอมีสัตว์เลี้ยงเด้องานที่สองนี่เป็นงานแม่บ้านถั่วไปเงินเดือนหนึ่งหมื่นสองพันบาท ฐนธนาการเดอ้อในบ้านมีกันหกคนบ่มีสัตว์เลี้ยงและงานที่สามอันนี้เป็นงานแม่บ้านทั่วไปเงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งหมื่นสองพันบาทบอ่อนหิดเวียยนีแมนอยู่พารามสองอในบ้านมีกันสี่คนบ่มีสัตว์เลี้ยงและงานสุดท้ายอันนี้ก็เป็นผีเลี้ยงดองโดยสัพอกเงินเดือนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทบ่อนหิดเวียยนีแมนอยู่ล่มเก้าในบ้านมีการสามคนบ่มีสัตว์เลี้ยงเนาะสำหรับใครที่อยากได้งานในสี่งานนี้สามารถเข้ามาบอกใบสามัครได้เดอ้อศูนย์เปิดตุกเม่อ ตั้งแต่เวลา8ปดโมงครึ heart, ่งหอดุกโมงแรงเด้อสำหรับมื้อนี้สบายดี